ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านพอดีจะบันทึกคลิปธรรมะแล้วได้ยินเสียงหมาเห่านะโอ้โหจะบันทึกซะหน่อยเสียงหมาแทรกเข้ามาไม่รู้เสียงเข้าไปหรือเปล่านะแต่ว่าก็ได้แง่คิดธรรมะขึ้นมาทันทีนะญาติโยมนะเพราะว่านึกถึงก่อนพุทธกาลอีกโยมนะพระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระโพธิสัตว์นะเป็นพ่อค้าแล้วไปพบเห็นพราหมณ์คนหนึ่ง เขามีใจที่อ่อนน้อมนะ จิตใจดีแล้วทีนี้เขาเดินผ่านแพะตัวหนึ่งอุ้ยแพะมันเห็นพราหมณ์ปุ๊บมันถอยหลังแล้วมันย่อตัวลงพราหมณ์เห็นโอ้เจ้าแพะตัวนี้พูดไปด้วยนะพนมมือไปด้วยนะโอ้เจ้าแพะตัวนี้เนี่ยมันอ่อนน้อมเสียเหลือเกินมันคงจะมีศีลมาแต่ก่อนมันคงจะได้เป็นแพะที่เจริญน่าดูพ่อค้าบอกท่านท่านท่านระวังระวังระวังมันถอยแบบนั้นให้ระวังระวังไม่ทัน โดนชนเข้าไปอย่างแรง กระดูกหักโยมนะเพราะว่าพราหมณ์ก็อายุเยอะแล้วล้มกระแทกกระดูกหักข้าวของพังนะ พราหมณ์ ก็ได้แต่แบบร้องร้องนะด้วยความเจ็บปวดอย่างมากนะพ่อค้าบอกนี่แหละนะ กระดูกก็หักนะ ข้าวของก็ตกหล่นนะ เพราะเราไปไว้ใจสัตว์สี่เท้าก็ดีนะญาติโยมอยากให้ญาติโยมได้แง่คิดนะไม่จำเป็นจะต้องสัตว์สี่เท้าหรอกนะ มนุษย์เราเนี่ยแหละนะรู้หน้าไม่รู้ใจศัตรูอาจจะแฝงมาเป็นมิตรก็ได้นะดังนั้นแล้วเราอย่าวางใจคนจะจนใจเองเช่นเดียวกันนะเราต้องมีสติระมัดระวังไว้ ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเนี่ยมันประเสริฐที่สุดนะโยมนะถ้าดำรงชีวิตด้วยความประมาทเตรียมตัวไว้เลยนะต้องรู้ตัวนะเพราะเราใส่ข้อมูลในชีวิตแบบนั้นเองเพราะประมาทเองดังนั้นถ้าเราใส่ชีวิตข้อมูลด้วยความไม่ประมาทมันจึงเกิดความประเสริฐขึ้นผลเป็นออกมาใช่ไหมอินพุตอย่างไรล่ะเอาพุตก็จะออกมาเช่นนั้นแหละดังนั้นดำรงชีวิตให้มีสติไว้เสมอการเดินจงกรมโยมนะมันทำให้เรามีสติได้ดี สตินี่จะดีมากนะบางคนบอกเดินทำไมให้เมื่อยก็เดินไว้ให้มันเกิดประโยชน์ในชีวิตไงให้มันมีสติไง input ยังไง output ก็ดีอย่างนั้นแหละถ้า input ไม่ดี output จะดีเหรอดังนั้น input ให้มันดีๆประเสริฐเกิดแน่นอนดูหน้าไม่รู้ใจมีสติระมัดระวังไว้ฝึกฝนไว้ทุกวันสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร